ลุ้นกันนะคะลุ้นลุ้น มะนาวแป้นนะคะ มะนาวแป้นค่ะมะนาวแป้นโลละ40 บาทนะคะ เราก็ลุ้นกันค่ะ ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่นะคะว่าจะเป็นคนไหนนะคะทนายสิทธิ์นะคะ ทนายรอนนะคะทนายรอน ก็อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์กันทั้ง2เพจนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ <laughs> ไม่มากไม่มายไม่ก่ายกองแค่ยกกดนิ้วนี้นะคะปึ๊บปึ้งนะคะ แค่นี้ก็โอเคเป็นที่ ชื่นชอบของสาวนุ้ยเป็นที่รักเมตตาของสาวนุ้ยแล้วนะคะทักทายกันได้นะคะ1ไลค์1แชร์1กดติดตามนะคะสวดคุณนุ้ยอ๋อ สวัสดีอ๋อค่ะแหมแหมมาแปลกไหมนะคุณคนหลักมากนะคะคุณนะ แหมเดี๋ยวนี้มาใหม่นะคะมุกใหม่เหรอคะ <laughs> สวัสดีคุณพี่สุมารีด้วยนะคะสอนอดินแดงออกนะคะคุณณภัสสรใช่ไหมคะ เนี่ยนะคะ ต้องหานะคะ FC ท่านใดที่สาวนุ้ยยังไม่ได้ทักทายมั้งเนาะแร่นะคะแร่คุณอะไรนี่คุณ อะไรนี่หาตังมากกว่าใช่ไหมคะ คุณตรงไปตรงมานะคะทักแล้วใช่ไหม FC ท่านใดที่สาวนุ้ยยังไม่ได้ทักก็ขออภัยนะคะขอทักทายร่วมยอดกันตรงนี้เลยนะคะ มาแล้วค่ะพี่เจี๊ยบนะคะพี่เจี๊ยบนะคะสสอมรรัตน์นะคะเราเห็นเดินไปแล้วนะคะ เห็นคุณพี่เจี๊ยบเดินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันค่ะ เห็นแวบๆนะคะว่าคุณพี่เจี๊ยบเดินเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามคุณพี่เจี๊ยบกันนะคะสสอมรรัตน์ก็เป็นสสที่ มีตำแหน่งในด้านการยื่นประกันตัวให้กับน้องเบญจานะคะหลายๆท่านเลยนะคะ เนี่ยนะคะน้องๆของเราเด็กๆของเรานะคะ นะคะลุ้นกันค่ะลุ้นกัน ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่เห็นแล้วนะคะเห็นแล้วนะคะแต่ไม่รู้สสเจี๊ยบหรือคุณพี่เจี๊ยบนะคะอมรรัตน์ไม่รู้ว่าจอดรถอยู่ทางด้านไหนนะคะเพราะการจอดรถเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ